เอาใจน้องหมามาใส่ใจเรานะคะ ถ้าใจน้องหมาสุนัขจรจัดนะคะนุ้ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ควรจะเป็นสุนัขจรจัด ถ้าเรามีความรับผิดชอบ ถ้าเราเลี้ยงเขา ถ้าวันหนึ่งเขาป่วย ถ้าวันหนึ่งเขาไม่สวยแล้ว เราก็ยังต้องดูแลเขาอยู่ เราก็จะไม่มีสุนัขจรจัด อยากจะให้เข้าใจเขาเยอะๆ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ เรามีพัฒนาการมากกว่าเขาอะค่ะ เราควรที่จะดูแลเขามากกว่าที่จะให้เขามาเข้าใจเรา
ผมชื่อพจน์เองฮะ ขั้นตอนเป็นยังไงครับพี่โชค
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นกระต่ายสายพันธุ์ Lop นะครับฮอลแลนด์ Lop หูเขาจะตกใช่ครับ
ล็อบคือ อ๋อหูตกตก
ฮอลแลนด์ Lop เรื่องสุขภาพเขาเป็นไงโอเคตาเขาโอเคอยู่นะครับ
ใสใส
ใช่ครับจมูก
ฮะ
โอเค
ทำไมฮะไม่มีน้ำเหรอฮะ
ส่วนใหญ่เขาก็โอเคไม่มี
ถ้าไม่โอเคจะมีเหมือนน้ำมูก
มีแฉะแฉะใช่ครับแล้วก็ส่วนหูเขาก็สมบูรณ์เลยครับก็คือไม่มีไหล
ไม่
ไม่มีคราบนะครับดูภาพไปรวมแล้วก็ ถือว่าดีกระต่ายบางตัวชอบอยู่สันโดษใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นชอบอยู่กับเพื่อนหรือสันโดษคะ
ฮะ เมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
อ๋อบอกว่าหรือเปล่าฮะ
อ๋อ
ว่า ต้องไปเรียนรู้สายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อโอเคตอนนี้ก็คือตรวจสุขภาพเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับในเบื้องต้นนี่เรียบร้อยเขาน่ารักดูนะครับนิสัยเขาก็ดีเลยนะครับ
อ่า ไม่กลัวกล้องด้วยเนาะ อ่า
ประคองตัว
ก้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเลยสุดยอดเลยครับใช่เลย
คุณอีต้องสอนพจน์ก่อนนะฮะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
There was you, there was me. We never could agree if I was up, you were down. You were there, I was here. A grand puppeteer stuck it all.
ช่วยทำความสะอาดมือนิดหนึ่งทั้งสอง
อ๋อได้ค่ะ
คนเลยครับ ทำความสะอาดมือนิดหนึ่งก่อน
อันนี้นะฮะ
จ้าเพราะเรากำลังจับตัวนี้ไปจับอีกหลายหลายตัวมันเป็นการแพร่เชื้อ
ฮะ
มาดูตัวนี้
แล้วนี่นะฮะหูตั้งมาเชียว
นี่เขามาใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวให้ดูมินิเล็กเนี่ยพันธุ์นี้หายากมากผมบอกได้เลยว่าสีเขาแรกๆเนี่ยสีนี้หายากเลย
ทำไมอะฮะ สีเทาๆดำๆ
นะครับ สีเขาน้ำตาลนะครับ
อ้าวเหรอฮะ
ออกน้ำตาลอันนี้พันดัส
อ๋อเราจะรู้ได้ไงมันต่างกันยังไงล่ะฮะ
เห็นหน้ากากเขาไหมครับ
อ่าฮะหน้ากากอันนี้เป็นอย่างนี้แหวกม่านแหวกม่านแหวก
โอเค มีใส่กางเกงด้วย
อ๋ออุ้ยใช่จริงๆด้วย
สีพวกนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นสีอย่างนี้เลยในเฉพาะพันธุ์ของเขาหลังจากนี้เรามาดูว่ากระต่ายเนี่ยเราสอนเขาได้ไหม
ฮะ ฮะ ฮะอ้าวเมื่อกี้พี่แคทเมื่อกี้ถามพี่แคทไปนะฮะ
น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม
แล้วก็พี่แคทบอกว่าต้องมาถามพี่โชคเรื่องนี้เลย
ถูกต้องครับ เดี๋ยวมาดูกระต่ายฉลาดก่อนดีดนิ้วเป็นไหม
ไม่เป็นฮะ
อันนี้คือขนมเดี๋ยวผมเรียกเขาก่อน
ยังไม่ทันเรียกเลย
นี่ผมเรียกเขาโอเคเขาได้ขนมก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งเรียกให้เขาทานเขามีมารยาทเขาทานอาหารเรียบร้อยก่อนเสร็จ
โอ้ยน่ารักจัง
ถูกเรียกเขา ช่วยดีดใช่ครับพอดีดนิ้วเขาจะไปหา
ขนาดนี้ถือว่าเล็กไหมฮะ
เขาไม่ได้ยินดีดนิ้วครับดีดดังๆถูกแล้วให้เขาด้วยเลยครับนี่คือการฝึกผมเรียกเขาโดยที่ไม่ได้ใช้ชื่อแต่เขามาหา
ฮะ
เราสื่อสารกับเขาได้ อันนี้สำคัญพอเขามาเขาได้รางวัลเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเล่น
ตัวนี้มีเจ้าของยังฮะ
ยังครับยังไม่มีเลยผมเพิ่งฝึกได้5วันตอนนี้มาดูว่าเขาทำอะไรได้อีกโอเค
โอ้ยโอ้ยทางลัดเลย
up up โอเค
เฮ้ย
ยกขาลกยกขา เก่งมากโอเค เก่งจริงๆใช่ถูกต้องเมื่อให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมาดีโอเคหนูดีดกระดิ่งเขาดีดได้ไหมคุณว่า
ต้องลูบหัวเขาตอนชง ไม่ได้เฮ้ย
นี่คือกระต่ายที่เขารู้เรื่องเป็นไง เขาดีดกระดิ่งไหม
เขาดีกระดิ่ง
เขาดีดกระดิ่งเองถูกไหมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยมาลูกอัพอีกทีหนึ่ง
ใช่ แล้วพี่ตอนพี่สอนพี่สอนยังไงอะฮะ
โดดขึ้น ก็ค่อยๆสอนนะครับข้อแรกนะครับต้องสำคัญก่อนว่า1เรื่องอาหารสำคัญ2เราสื่อสารการสื่อสารระหว่างคนกับเขาเนี่ยเราสื่อสารเป็นยังไงสื่อสารเราอยากให้เขาเดิน
ฮะ
สื่อสารให้เขาเห็นเราอยากให้เขาเดินสูง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เขาเดิน ถูกต้องมาลูกอย่าเสียงดังกระต่ายตกใจ
จริงเหรอกระต่ายกลัวเหรอ
ใช่ ทุกมุมเนี่ยสังเกตเราจะมี
ฮะ
โถฉี่ให้เขาเพราะเขาส่วนใหญ่ก็จะติดฉี่ตามมุม
อ๋อ
นะครับก็คือจบตัวนี้นิสัยเขาจะเปลี่ยน นี่คือ การฝึก
ฮะ
ใครฝึกก็ได้ผมเชื่อว่า
พอได้ยินมาว่าการจับกระต่ายที่ถูกต้องคือการจับหูขึ้นมาอย่างนี้ นี่เอาตัวอย่างมา
จับหู จับหูเหรอโอ้ย
จับอย่างเงี้ยเคยได้ยินมาว่าจับแบบเนี้ยถูก
ไม่ได้เลยครับเอาลองนึกสภาพนะครับลองนึกสภาพว่าสมมุติน้ำหนักเขาจับไว้นะครับ
ถึงจะเป็นวิธีที่ถูก ฮะ
และน้ำหนักเขาอย่างเงี้ยคุณว่าใครเจ็บ
อ๋ อ ก็คิดอยู่ว่าพดก็คิดว่ามันน่าจะเจ็บอะฮะ
ถูกครับการจับหูทำให้กระต่ายบาดเจ็บได้แล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างสูงมาก
อ๋อ
นั่นคือวิธีที่ผิดโดยเด็ดขาดวิธีที่การจับเนี่ยมีอยู่
ผิดเลย
2-3 วิธีวิธีแรกก็คือจับเลยเหมือนเสื้อครับเขาดึงขึ้นมาได้ไม่เป็นไร
อ๋ออย่างนี้ได้
ครับอันดับที่2ก็คือการที่เหมือนกับล็อกคอแต่จริงๆไม่ได้ล็อกคอและก็ดันก้น
ที่ตรงข้างหน้าอ๋อแล้วดันก้นขึ้นมา
ถูกต้องครับดันก้นขึ้นมาการรับน้ำหนักก็คือการที่ก้น
ดะก้น
แต่คอเนี่ยเป็นแก้พยุงไม่ให้เกิดการดิ้น
ไม่ให้งอกแงกงอกแงกฮะ
ถูกต้องครับอันดับที่ 3 ที่เขาเป็นตัวใหญ่ๆมากๆเขาเรียกว่าใจแอนหรือบิ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่เขาต้องอุ้มช้อนเข้าในลักษณะนี้เลย
โอ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนนะครับนี่ตุ๊กตา ฮะ ฮะ เพราะว่าตัวใหญ่มาก
ถูกต้องครับพอช้อนเข้าหาตัวต้องดันก้น
แล้วก็พยุงก้นเพราะว่าช่วยเรื่องน้ำหนัก
ถูกต้องเขาจะอยู่ถูกต้องครับ
ฮะ
ท่าก็จะเป็นในลักษณะนี้
อ๋อได้ค่ะ
โอเค อ่าฮะ ร้องเพลงเพราะไหม
ไม่ได้เรื่องเลยฮะผมร้องเพลงไม่เป็นอะไรคือการร้องเพลงเหรอฮะหายใจยังเพี้ยนเลยฮะ
อ๋อเหรอ ให้เขาอยู่กับคุณก่อน
อ๋อ
ไม่ต้องไปกลัวนะครับ หลับแล้วครับ
บ่อยได้เลยนะฮะ
เขาหลับแล้วครับนิดนึง
จะเป็นตุ๊กตาน่ารักบนถนนแห่งความรัก
ใช่ครับ
อยากให้รู้ที่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน
เออ เออกระต่ายเป็นไรอ่ะ
จะเป็นตุ๊กตาน่า
พี่ให้ใครให้มันกินเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันนิ่งๆ
หนูเอาอะไรให้เขากินหรือเปล่า
หนูเปล่านะฮะ
มันเป็นอะไรอะพี่เอาอะไรให้เขากิน
แล้วทำไมนิ่งอ่ะ เปล่านะ
ฉันบอกเธอแล้วนะ ซีซัวจริงๆเลยอะ
ไม่มันไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย
มันนิ่งขนาดนี้อะ
ตื่นหน่อยนะลูก
Hey you
ตื่นตื่น เสียงดังๆหน่อยร้องเพลงร้องเพลง
ตื่น
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยเขาอยาก
นอน Oh baby L มองทางโน้นไม่มี O มองทางนี้ไม่เจอ V มองทางไหนถึงเจอ E ไหนก็
เออ yes เอ้ย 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 ไม่ตื่นเลยอ่ะเอาแล้ว
หนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
เออแปลว่าเพลง ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยคุณทำอะไรเขาหรือเปล่า
พี่เมื่อกี้พี่ทำอะไรเขา
เปล่ามีวิธีเดียวครับ
กินขี้
ไม่ใช่ผายปอดผายปอดคุณผายปอดเขาเป็นไหม
ไพ่ปอดยังไง
ผายปอดก็ตาย
ไม่เอา
เฮ้ยก็แค่ผายปอด
กลัวมันตายอ่ะ
เดี๋ยวนะก้มลงไปเลยครับก้มลงไปเชื่อผม เชื่อไหม โอเคเขาชอบมาก ไม่ครับเขาจะตื่นโดยการที่โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
น้องแพรวครับ ทีมงานรวมถึงพี่โชค พี่แคท ตั้งใจกันขนาดนี้ครับ ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้แล้วว่าอย่าเล่น
เป็นไงครับคุณอยากเลี้ยงกระต่ายยัง
อยากแล้ว
<laughs>
พี่โชคฮะ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะก็มีอะไรจะมาบอกเหมือนกันนะฮะ
ครับ ฮะ
สรุปว่าหนูเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไปซื้อที่ไหนอ่ะ
จะใส่มากเหรอคะเฉลยแล้วค่ะสวัสดีค่ะแพรวเองฮะขอโทษด้วยแต่ว่ากลัวพี่จะไม่ให้เข้ามาเล่นเพราะว่าหนูชอบทำของเสียหาย
เออ สวัสดีครับ เอาเหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เลี้ยงใหญ่เลยไม่บอกก่อนว่าเป็นน้องแพรว้อะไรน่าคุ้นๆน่ารักขนาดนี้
โอ ยค่ะ ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวจะออกไป
ค่ะค่ะเดี๋ยวเอาไปทานข้าวก่อน
ได้แนะนำเมนูอาหารอร่อยๆค่ะไปแล้วนะ
นะคะ ได้เลยค่ะ
น่ารักจังเล
อ่า
ยคือจริงๆพี่ฝึกแพรวก็ได้นะคะจริงๆก็ยังไม่ค่อยเข้าห้องน้ำไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ ได้เออ
<laughs>
It ain't stylish to be silent. Lot of ruckus and we keeping it vibrant. You ask, so we provide it. Dr. Rez got to prescribe it. This ain't no water down. It's the pure uncut New Eureka sound like.
นี่เองที่เป็นอาหารที่พี่จัดมาให้แพรวใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เป็น ทั้งหมดนี้ที่อยู่ข้างหน้านี่คือพี่เป็นคน create เองหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสะดวกเนาะอยากจะพากระต่ายมานั่งเล่น
ค่ะ
หรือไม่พามานั่งเล่นแต่มาทานข้าวอย่างเดียวก็ได้
มาทานข้าวอย่างเดียวก็ได้
ก็มีทั้งอาหารและมีขนมด้วยอย่างข้างหน้าตรงนี้
ค่ะ ใช่ ใช
ก็จะมีกิมมิคก็คือเจ้า
่
bunny
พวกสลัม
นั่งเฝ้า อันนี้เป็น choc ball นะคะแพรขอชิมเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ลองชิม
เดี๋ยวก่อนนะแพรขอลองเป็น choc ball ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะค่ะ
อุ้ยมันแข็งๆนิดนึงเนาะอะไรไม่รู้อ๋อ
<laughs> ข้างใน
<laughs> มันคือเซรามิก
<laughs>
ห้ามทานนะครับห้ามรับทานครับ
แล้วกินกับวิปครีม
ค่ะ
อร่อยมากจริงๆค่ะเข้มข้น
ค่ะ
แต่เดี๋ยวแพรต้องขอลองอันนี้ทั้งหมดแต่ตอนนี้ขอขอบคุณพี่ก่อนที่
ครับผม
รับผมเข้ามาทำงานในวันนี้นะคะ
ได้ครับ
<laughs> ได้เลย
แล้วก็สนุกมากที่ได้เรียนรู้จากสายพันธุ์ของกระต่ายหลายๆชนิดได้มาเล่นแล้วก็รู้ว่าเหมือนทำความเข้าใจกับกระต่ายใหม่ว่าจริงๆอ๋อเขาก็สามารถที่จะฝึกฝนจริงๆกระต่ายก็ไม่ได้ต่างไปจากสุนัขหรือว่าแมว
ใช่
ซึ่งเราก็สามารถฝึกให้เขาเป็นที่เป็นทางได้
ถูก
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่
ยินดีมากครับ
มันจะไว้จะมาวิ่งเล่นค่ะ
ะ
ได้ยินดีต้อนรับครับ
พาเพื่อนๆมา
หมดปัญหาเรื่องปวดข้อด้วย jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์
jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์